ยิงซ้ายเลย
มองอยู่มองให้อยู่
ดึงขวามาหน่อยดึงขวามาหน่อย
ปืนหลังเราจะ
แทงกันไว้ดีแทงกันไว้ดี
ผมให้อยู่ลงซ้ายนะกูโดนยิงจากซ้าย
เห็นแล้ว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 หลังสแตนยิงมึงหลังสแตนยิงมึงสามสี่ตัว
ไปกลางไปไม่ต้องช่วยเฮ้ยไปกลางไป
โฟกัสโฟกัสโฟกัส
โฟกัสไป
ใจตรงกลางตรงกลางโฟกัสไว้ตรงกลางโฟกัสไว้ไม่ต้องสนใจเพื่อนมีสติมีสติเพื่อนมามามา
หลังกูหน่อยดิเล่นหลังกูหน่อยรอกูเปิดก่อน
ปืนกลับซ้ายปืนกลับซ้ายตรงรถสภาตรงรถสภา
กูล้มนะกูล้มนะปืนปืนขวาปืนขวา
ไกลเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
สายไกลนะมันกลับนะ
ปืนมันเสีย timing นะผมว่าต้องเล่นนะพี่ปืนมันเสีย timing
พร้อมยัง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 มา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 
เอาแม่นี้เอาแม่นี้เอาแม่นี้
ไปเล่นไปคนไป
ไม่ถึง
ได้สมมาได้สมมา
เกี่ยวดิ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 ได้ปะเกี่ยวเกี่ยวได้ปะ
แล้วปืนขวาแล้ว
แล้วไอ้เปิดแล้วตาม
ตามตามตามไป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 
ปืนขวาล้มหนึ่ง
ไม่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเล่นไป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 ได้เอาสมมาสมมาเลยไปได้ได้ตายไปตายเอาสมมาอีกเอาสมมาเอาสมมาเห็นเพื่อนเปล่าเห็นเพื่อนเปล่าไปไปไป
กูโดนกูโดนกูโดนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สบาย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 เอาไม่ใช่ กูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยมาเดียวตลอดเลยสัตว์
ดึงศพต่อไปหน่อยดึงศพต่อไปหน่อย
อือกูหลุดเลย
เอากลับไปดึงกลับไปดึงกลับไปดึงกลับไปดิ
เติมตรงกลางหน่อยเติมตรงกลางหน่อย
เลยอะไรอ่ะเยี่ยผมมา
สับบ้านดี
ปืนเหลือป่ะปืน
ฮัลโหลสับบ้านดีสับบ้านดี
เหลือสามอีกเหรอ เออโดนไม้เดียวตลอดเลยกู
สลับใช่ไหม
ปืนยังไงปืนสวยสวยสวยกดไว้กดไว้กดไว้
อันไปดิเล่นทำไมอ่ะ
เอามา
เห็นเห็นกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
ปืนหลังเข้าปืนหลัง
ที่ขัดไว้ที่ขัดไว้ที่ขัดไว้
เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้านเปลี่ยน
กดไว้กดไว้ผมถึงปืน
ยิงปืนหน่อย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 มาไหนยิงปืนมาหน่อย
อยู่ซ้ายศพอยู่ซ้ายมึงไปไหนศพมันอยู่ซ้าย
มาดิมาทะลุบ้านดิมามาเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้านมาบ้านมาบ้าน ไปบ้านไปบ้านเลยไปบ้านเลยคุมเชิงไว้มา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 ให้หมดปล่อยทุกอย่างปล่อยทุกอย่างมาเอาเพื่อนเฮ้ยไหวยังไหวมา
เฮ้ยของมาแล้วนะของมาแล้วนะของมาแล้ว
จริงโหลกู
ของมาแล้วนะ
ปิดหน่อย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 
ในรถเลย
มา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 เอาบ้านหน่อยพี่เปา
กระเจียวไอเด็กเหี้ยมามากดปืนไปนะกดปืน
เธออีโมได้เดี๋ยวเขายืนให้เธอเธอเขายืนให้
อยู่ก็อยู่
นี่
แต่แต่คุยเอ้ยกูคุยได้
ออกจากไฟออกจากไฟเธอออกไปที่อื่นออกไปที่อื่น
มันไม่ได้เว้ย โอ้ โหหม้อเสียงที่ไหน โอ้โหเหี้ยแพ้ แพ้ จบแล้วใช่ปะพี่ทำดีที่สุดแล้วนะ ทำดีที่สุดแล้วไม่ไหววะพี่ก็ก็ ชุบเป็นต้องชุบอะจังหวะนั้นมันต้องชุบอะ
ไหน คนไหนวะ
อะไรวะ
ไปแล้ว
หนูก็รีบบอกหนูก็รีบบอกพี่ดิ
ไม่เมื่อกี้ เรียบร้อยครับ
ไอ้ปืนไอ้ไอ้ปืนหลังบังเกอร์เป็นไงอ่ะมันดันมาถูกปะ
พี่กลับกลับไม่มาไม่มา คือซ้ายอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มัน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 ไม่มาแล้วมันก็กลับถูกไหมและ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 จังหวะไอ้ไอ้ไอ้นิกล้มไอ้นิกโดนมันป๊อกอ่ะไอ้ที่แบบหายหมดเลยถูกปะต้องจังหวะนั้นอ่ะพี่พี่พี่มองไม่เห็นภาพอ่ะ
ขวาโดนพี่เมื่อกี้
เราเราไม่จริงๆเราไม่ต้องโฟกัสตัวปืนสายก็ได้ให้ปืนวัดก็พอแล้วจริงๆเราไม่ต้องโฟกัส
เราเรามียี่สิบสี่ป่ะหรือมียี่สิบห้าเราแคปป่ะ
ครับ
สามคนเอา
แต่โฟกัสแค่ไฟกลาง
อันนี้ให้อะไรห้า เอ็ม เหรอ
ให้เอ็มนี่ค่าค่าค่าเสียงเดิมพันเนี่ย
ไม่มีผมมีเงินแก๊งอยู่เอามาให้ทำไมอ่ะอันนี้เงินใครอ่ะ
เงินแก๊งนี่แหละ
เอา เอามาจากไหนอ่ะ
นี่ไง
เพิ่งส่งกันนะพี่
ส่ง
อ่ะโทษทีกายไม่เห็น
ค่าปรับอะไรด้วย
ไม่เลย
เล่นได้ปะ
อ๋อ
อะไรนะพี่
เล่นได้ไหมเล่นได้ไหม
เล่นได้นะพี่แต่เมื่อกี้ตายผม ดันไปเอาเพื่อนไง ไปจะมามาเนี่ยบ้านมัน
เกือบแล้วไอ้เหี้ยกดปืนสองนิดเดียว
นึกว่า เมฆจะดูข้างหลังให้แม่งล้วงมามาล้วงข้างหลังตายฟรีเลย เมื่อกี้เราพลาดแบบปืนนิกตายไวเลยสวย
ครับโอเคแล้วโอเคแล้ว ดีสุดแล้วเฮียดีสุดแล้ว
ฝั่งฝั่งคนที่มาช่วยสามคนเดี๋ยวรอตรง เอ็น พี ซี นะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอขอพาออกแก๊งก่อน
อยากเล่นต่ออีกปะล่ะหาแก๊งอื่นเล่นไหมอ่ะเขาจะอยากเขาอยากเล่นต่อไม่อยากเล่นต่อไหม ที่ไม่ใช่กากีนังอ่ะ
เอ้ผมได้
แต่วันพรุ่งนี้นะแต่ไม่ใช่วันนี้นะหรือว่าจะวัน วันไหน
พรุ่งนี้
เล่นหนามจริงอ่ะ มันแบบ มันกลไม่คุ้มอ่ะเอาไหมล่ะเอาสายสี่ก่อนไหมล่ะให้เขาเป็นเอาสายสี่ไหมล่ะ
ได้นะพี่สายสี่อ่ะ
ได้สามคนนะเขายังไม่ตอบเลย
ต้องถามก่อนเวลเล่นไหมพรุ่งนี้สายสี่ จะได้ติดเรื่องไว้เล่นเล่นเล่นแต่แบบ ทุ่มสองทุ่มอาจจะได้จบเร็ว
พรุ่งนี้วันอะไรวะ
พี่แต่มีเอ่อคอมคอมโบแล้วก็คอมโบแล้วก็นิก
เออ
นิกต่อแล้วนะ
เข้าใจมันมาแล้วแต่ว่าแบบกูกลัวเขาแบบเออมาแบบ story ก็ถามอยากรู้ว่าน้องมันอยากเล่นต่อไหมแบบ ไม่ถ้าไม่เล่นก็ค่อยแบบเปลี่ยนคนมา แบบมาไง
เอชุดชุดที่บวกปืนพัดนี่มันเท่าไหร่นะพี่
ของเอ็มเดี๋ยวไอ้นิกกี้มาพี่ชุดหนึ่ง ฝั่งฝั่งเวทอยู่ไหมครับเวทเวทสุพัฒน์อยู่ไหม
เวทอยู่ไหมน้องสุภัสอยากเล่นต่อไหม พวกเนี้ยหรือว่าไม่เอาแล้ว
เอ๊ะถามด้วย
เวทไม่อยู่อ่ะดิเวทอยู่ไหนอะเวทอยู่ไหม
อยู่ในวอลนะอยู่ในวอลนะ
พี่อยู่ครับ
หมดเลยเนี่ย
สามคนว่าไง
เล่นกับแก๊งสายสี่อ่ะ
เล่นกับ เค โอ ดี ไหมพี่ เค โอ ดี เคลียร์แผน
เค โอ ดี ได้หมดเลยกูบอกแล้วกูเล่นได้หมด
สายสี่
พวกมึงอ่ะพวกมึงอยากเล่นไหม
ตีไปแล้วนะพี่ไม่ตีแบบคนอื่นบ้างหรอ
ดีไง เค โอ ดี ไง
เออได้ได้ เค โอ ดี ก็ได้มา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 
ไม่ถามสามคนนั้นก่อนสามคนนั้นเอาอาร์เธอร์เวทสุพัฒน์เอาไงจะถ้าเกิดไม่เล่นจะได้ไม่ต้องเอาออกออกสล็อต
เว้นไม่น่าเล่นหรอกมั้งใช่ไหม เอาสับก็ได้เสร็จสับ เวทน่าจะเหม่อมั้ง
เห็นว่าเกลเคดีมีแข่งพรุ่งนี้นี่ตอด
สามสามคนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ไม่ได้สามคนอ่าอาร์เธอร์เวสสุพัฒน์มาตรง เอ็น พี ซี ที่เอาเข้าแก๊งนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาคนเอาคนเรามาดุกดิกกับไอ้นี่แล้วอีกคนหนึ่งโดนไปเดี๋ยวหาคนเข้าเข้าใหม่ คนที่มาจากคอนนี่จะอยู่ต่อไหมหรือว่าไง
เชอยู่ไม่หรอเชอ่ะ
ต่อต่อได้ไปต่อ
ได้ครับมาเรียนไม่เรียนแล้วใช่ไหมเรียนไหม
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
เอ็มดีรอ
แป๊บนึงครับพี่
โอเค
เอ้ยเราเราอยู่วันหนึ่งนะมามาคุยกันหน่อย
นี่น้องโอซีผมพี่ผมตามได้ตลอด
ตีมึงเลยเหรอ
ใช่บ้านอยู่ใกล้กัน
น้องโอซีอีกแล้ว
เออตองคิงป่ะตองคิงอะ
เคียงเรายังไม่จบเลยนะ
ไม่จบเลยนะตอนนี้ไม่
ตอนนี้กูกูอยากให้พวกพวกมึงแม่งเล่นแบบหนามตรงแม่งไปเลยอ่ะไอ้เหี้ย
รอที่อะไรล่ะครับ
ผมไอ้ผมผมขอไปขึ้นปืนโกพัททีเดียวติดเลยนะพี่กิต
อ่าไอ้เน็กไอ้เน็กพี่ก็มีเหมือนกันชุดหนึ่งอ่ะถ้าเองติดปุ๊บเดี๋ยวพี่ลั่นต่อเลย
โอเคพี่
ลั่นพร้อมกันเลย
ตีพร้อมกันไปเลยเออตีพร้อมกันไปเลย
เออ
พร้อมกันไปเลย
ตีไปตีเบลเบลเบลบนนะเบลบนนะได้กลิ่นเบลบน
โอเคพี่
ไปดูเบลบน
ระยะระยะปืนมันโคตรมีผลจริงไอ้เหี้ย
จริงนะไอ้แม่งเล่นยากอ่ะไม่ได้แพ้ฝีมือนะแพ้แพ้ระยะ
คือมันโคตรไกลอ่ะไอ้เหี้ยยิงไม่ถึงสักที
มันรู้ด้วยแม่งถอยไปเรื่อยๆเลยเฮีย
เออพวกเนี้ย
แต่เปลี่ยนคอมมาแม่งความมั่นใจแม่งมาชิบหายอ่ะกูกูเอาตรงๆนะกูเปิดได้นะกลางไฟกูก็ไหวนะ
เอาตอสสาระมันคนละโลกเลยเหรอตอส
ผมพี่ผมพูดไม่หยุดอ่ะถ้าจริงๆอ่ะมันมันจริงๆอ่ะมันแบบโอ้โหแบบ ผมไม่เห็นกับตาผมไม่เชื่อผมไม่ค่อยเชื่อใครไงชอบเชื่อตัวเองอย่างเงี้ยเชื่อมั่น
พี่คิมถามพี่ตอนพี่ตอนมาสภายัง
มาสภาเลยตอสมาสภาเลย
อยู่กับตะกิดอะดิตะกิดจ่ายไปเลยจ่ายบอกมาแค่แค่ขอบคุณมาแล้วก็เดินออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้
นึกว่าตอนนึกว่าตอนไปจ่ายแล้วแป๊บนึงนะ
เออเออว่ะลืมว่ะไอ้เหี้ยผมดีกว่าเดี๋ยวผมไปจ่ายเองก็ได้
ไปดูทำเรื่องออกให้ให้พวกเวทอยู่ไงเวทจะไปซ้อมกัน
ไปจ่ายเงินกันให้อย่าลืมเลยสัตว์ลืมเลย
มันพูดไม่อยู่เลยเรื่องคอมเหรอแชทมันพูดไม่อยู่เลยเหรอ
กี่ทีแล้วอ่ะไอโกพัดเนี่ย
ของผมตีสองรอบแล้วถ้าตีนี่ก็รอบที่สาม
เทกับสเต็ปพอชนะ
ดับเบิลเฮด
สกอร์เท่าไหร่วะ
ห้าหกล้าน
ห้าสี่ห้าสี่
แม่งสกนี่เลย
ใช่
เห็นพวกมันก็เปลี่ยนคนนะแต่ทำไมแม่งมันมันมันเล่นกันสูสีจังเราเล่นเหมือนกันทุกคนนะเพิ่งเปลี่ยนคนมาแม่งเป็นอะไรตรงไหนวะ
หรือเปล่าเล่นแบบเก่งอ่ะ
เออมันเพิ่งลงหนามจริงไงเปลี่ยนคนมาเพิ่งลงหนามจริงครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยหาลงหนามต่อไปเลย
มูดแก๊งมันต้องชิวๆอ่ะมันต้องแบบกล้าเล่นกล้าพูดกล้าทุกอย่างอ่ะมันถึงจะแบบเข้ากันไหมพี่
เอาสายสายสี่ก็ได้มั้งมันมันไม่มีแก๊งไหน
พูดไม่พูดพูดไม่อยู่เลยเหรอพูดไม่อยู่เลยเหรอ
เอาจริงอ่ะ
พี่ลองไป
เออรู้เลยว่าแก๊ง
พูดทั้งคืนเลยเหรอมันพูดทั้งคืนเลยเหรอ
เข้าใจไหมมึงอยากตีแก๊งอื่นบ้างอ่ะ
เป็นนัทเชงอ่ะพี่นัทเชงอ่ะ
ว่าเรียกความมั่นใจก็ดีนะ
เออ
เราเชนยังไม่เคยนะเราเชนไม่เคย
เอามาสักแก๊งหนึ่งก่อนก็ได้เอามาเรียกความมั่นใจก่อน
ใช่
เค โอ ดีอ่ะซักกับ เค โอ ดีเนี่ย
ผมครับผมครับ
โอเคดีเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้เออแข็งอยู่นะ
เราเชนอ่ะเราเชนยังไม่เคยตีเลยตั้งแต่เปิด
ผมว่าเค โอ ดีเอาไปเป็นแก๊งต่อไปดีกว่า
เออ
เอาเลย
ให้กูเล่นไปแค่ไม่ต้องให้กูเล่นหลังบ้านกูอยากเล่นกูอยากเล่นไฟกลางบ้างนะ
เออเออ
มันชี้มันกูยังแทบไม่เห็นมันในเมืองเลย
นนเชงอ่ะนเชงนเชงเอฟสี่อ่ะ
เอาเอาง่ายๆกูกำลังเอาบอกเอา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 สายสี่แค่นั้นแหละจบเอามันที่มันเล้ามึงก่อนอะที่มันไม่ชุบมึงเนี่ย
จะภาษาหัวเลยเหรอ
พรุ่งนี้มาเล่นด้วย จบ เอาความมั่นใจก่อน
ทำคนที่ออกแข่งไปเข้าด้วย
อยากเล่นกับตองคิงอ่ะพี่คิม
ได้ครับรับหน้าก็ได้ครับ
เอามา
อ๋อกดไปสามหัวสุดท้ายเลยเหรอครับ
คุยไว้ก่อนเลยไหมล่ะพี่มันน่าจะเล่นอยู่ให้มันเตรียมตัว
แต่มันกวนตีนไม่เลิกจริงๆนะสายสี่
เลขอะไรครับ
อ่าแล้วระหว่างไฟท์มีอะไรที่อ่ากระทบกระทั่งกันที่ต้องขอโทษขอโพยกันไหมครับคุยได้เลยครับ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
โอเคครับ อ่างั้นก็กิฟสินน้ำพังได้เลยครับ
เก้าแปดครับ
ไป
อันนี้เรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมครับสินน้ำพัง
เรียบร้อยครับห้าล้านครับ
เอเดนดีรับ protect ไหมครับ
รับครับรับรับ
ครับอ่าถ้าไม่มีอะไรแล้วก็แยกย้ายกันได้เลยครับ
ผมครับสภาผมครับ
ครับครับ
ครับสภาผมครับ
ครับครับครับ
ไอ้หมึกต๊อดนี่หน่อยหมึกต๊อด
เออพวกไปรอแป๊บนึง
หมึกต๊อดต๊อดอยู่ไหมต๊อด
ไปไป